ดินเนอร์มาอีกแล้ว ตื่นมาก็ครึ่งวันต้องมาทำดินเนอร์อีก โชคดีนะคะที่มีไก่กับเบคอน สวยงามไหม ไก่พันเบคอน โรยเศษผักนิดนึง ผักเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฟังพูดมั่วนะ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกรู้แต่ลูกไม่มั่นใจ
มันเป็นผักชีแข็งๆอะเนาะ
พูดถึงอะไร
เนี่ยเขียวๆเนี่ย
ที่โรยอยู่นี่เหรอพาสลีย์เขาเรียกว่า
พาสลีย์
herb เนี่ยเป็น herb
เป็น herb แล้วกันเนาะ
บาซิลได้ไหมเอาไปซอ
อืม แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา asparagus นะ ยังไม่รู้ว่าจะไปคั่วเนยหรือจะไปทำอะไรดี มากินเป็นแกล้มนะฮะ แล้วก็นานแล้วเนี่ยไม่ได้ทำกินเลย เกรวี่ จะหมดอายุแล้วมั้งเนี่ย August อ้าว เดือนนี้นะคะ หมดแล้วไม่ได้ทำกินเลย
สวยอด
เก็บดอง นานๆจะทำทีอาหารฝรั่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำ
Mashed potato
mashed potato สำเร็จ เติมน้ำเติมนมจบวันนี้ ง่ายๆ แล้วก็จะบอกว่าไก่เนี่ยไม่ได้พันเองแล้วค่ะ ยากมากเลย แกะเอามาจากฟอยล์ ตีติ้ว Eat eat enjoy เนื่องจากขี้เกียจมาก ซื้อแบบสำเร็จ สำเร็จรูปแต่เช้าแล้วนะ เช้าก็แรป อันนี้ก็ไม่แรป อันนี้ unwrap เลยแหละ unwrap จากกล่องเลยล่ะ แล้วเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อิ่มไหมเนี่ยนะ โอเคไหม
อือฮึ
แมสอันนี้เก๋กูด แยกเป็น portion ไม่ต้องเปิด เปิดแล้วก็เก็บเนาะ เปิดทีละถุง ทีละถุงกินไป เก๋ เดี๋ยวดูซิจะออกมาเป็นยังไง เหมือนกินมาม่าเลยนะ ใส่น้ำร้อนก็ได้นะ หมดเปล่าวะเนี่ย
สองคน
ซองนึง
ใส่เนยก็ได้นะ
อืม ก็เนี่ยเดี๋ยวใส่
จะได้หอมหอม
แป้งเนี่ยเตรียมไว้จะทำขนมชั้นเดี๋ยวดีไหมเนี่ย มักกะลีนปล่อย
เร็วนะ คนให้ทั่วๆ เหมือนแป้งโดเลย
อืมเคยเอาเนยเอาเอามันอย่างเงี้ยนะมาทำขนมอะไรนะไข่นกกระทานะ จริงเราไม่ต้องหนึ่งซองก็ได้นะเนี่ย
ต้องดิเขากะมาแล้ว
ก็ half half ไงแล้วก็น้ำเราก็ไม่ต้องเนี่ยน้ำน้อยไปนะ
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคนไปก่อนมันต้องติ๊กติ๊ก กวนแบบโฟขึ้นมาแล้วก็อย่างนี้
เนี่ยนะท่านผู้ชม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ไม่ต้องไปต้มมันเลยนะเอานอนผมเนี่ยใส่น้ำร้อนกินได้แล้วนะท่านผู้ชม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ นี่อาจารย์หมีปานี
จานยิ่งสีนะคะอันนี้จานยิ่งสี
สต็อกได้แล้ว
เกวี่ครับ ยากมากเลยเนี่ย
ใส่น้ำกับผงง่ายไอ้ยาก
เห็นไหมครับผม กลัวไหมพอแล้วนะเหนียวขนาดนี้พอแล้ว ต้องการเหนียวมากเหนียวน้อย
รสชาติเป็นอย่างนี้หลาย
เหนียวมากก็ใส่ผงเยอะหน่อยเหนียวน้อยก็ใส่น้ำเยอะหน่อย
มาเห็นเหมือนที่ร้านอาหารเลย
จบ
เนี่ย
อืม
ยังแข็งกรอบอยู่เลย ราดเหรอ
อืม
เฮ้ยแล้วถ้าเสียล่ะ
เล็กก็เล็ก
ไกลกัน พอดีสามจุดตรงนั้นเลยคริสโซ นี่ ที่ potato mash mash potato พอแล้วเดี๋ยวมันเยอะไปเดี๋ยวมันไม่สวยนะเยอะอะ
นี่เสิร์ฟได้แล้วอาหารฝรั่ง at home อ่ะ
ไก่อบนานมาก
ไก่อบนานมากเลย อืม อืมอืม
กินหมดนี่โอ้โห
มันก็ work นะ
อ้วนพอดีเป๊ะ
เกวี่เยอะเกิน โอเคนะคะ